สวัสดีครับวันนี้มีคีย์บอร์ดมาใหม่หนึ่งเครื่องนะครับเนาะเป็น PSR E423 นะครับ ครับก็มาชมใกล้ๆกันนะครับสำหรับ Yamaha นะครับ PSR E423 นะครับ สภาพสวยงามนะครับ รุ่นนี้นี่สามารถลงจังหวะไทยได้นะครับ แต่ว่าผมไม่ได้ลงให้นะครับ เครื่องนี้ไม่มีจังหวะไทยนะครับผม ให้ดูหน้าจอนะครับ สวยงามนะครับหน้าจอนะครับ เครื่องเพิ่งมาถึงนะครับ ก็ยังไม่ได้ทำความสะอาดอะไรมากมายนะครับ แค่ปัดออกเฉยๆนะครับ หม้อแปลงเป็นหม้อแปลงตัวนี้นะครับหม้อแปลง ครับผม โอเคนะครับ คลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ